ก็ประมาณนั้น5 นาทีให้เกินได้นิดหน่อยที่ยังพูดไม่ครบนะตอนหนึ่งคนดีไหมคะ ใครอยากจะมานั่งเก้าอี้ตัวนี้ก่อน
หนูก็ได้ค่ะ
อ่ะมาเอมมาเพราะฉะนั้น
เรียงจากหลังไปหน้าไง
เรียงจะเอาเก้าอี้นี้ไปไว้ตรงหน้าประตูให้พี่เดี๋ยวพี่ไปนั่งตรงนู้น ระวังหัว
หรือว่าไม่ดี
นี่ตรงนี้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 โอเค อ่ะเก็บเครื่องมือทั้งหมดก่อน ทีนี้ ใครจะเป็นคนพูดก่อนพูดตาม V ไหม ตาม V 1 2 3 4จะได้นั่นเลยก็คือ V12 ไปนั่งแล้วให้ตั้งแต่ V1 ไล่ลงมาเรื่อยๆ พูดถึงข้อเสียของ เอม ว่าเอมจะได้รู้ตัวเพราะว่าการที่คนเราอยู่โดยที่ไม่มีกระจกส่องให้เรารู้ว่าข้อเสียของเราคืออะไรนั้นเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เอมอาจจะรู้ว่าบางอย่างว่านี่คือข้อเสียของเราแต่เอมอาจจะมีบางอย่างที่ไม่รู้ว่านั่นคือข้อเสียของเราเพื่อนๆจะช่วยเป็นกระจกเงาเพื่อจะบอกเอมว่าเอมมีข้อเสียอะไรที่เอมต้องเปลี่ยนหรือว่าพัฒนา ตัวให้ดีขึ้นอ่ะเริ่มเลย
เขาอะ สำหรับเขาก็ ถ้าเป็นอาจจะเป็นนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแบบเรื่องเสียงดัง อะไรอย่างเงี้ยใช่ แบบ อยู่กัน เฉยๆแล้วก็แบบแวดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็หนูก็ไม่เท่าไหร่นะ แล้วก็
ไม่มีต่อไป V2 เลย
ไม่มีค่ะ
อ่ะต่อไป
ก็สำหรับเอ็มก็ไม่ค่อย เห็นข้อเสียอะไรแต่ก็มีแบบเสียงดังแต่ก็เสียงดังกันทุกคนเพราะฉะนั้นก็ เป็นเรื่องปกติ แค่นี้ครับ
พูดเอาแบบนั้นเลยก็ได้นะอะไรที่ไม่พอใจกันก็พูดออกมา V3
เหมือนกันเนาะ แต่ตอนมันส่วนใหญ่จะเป็นพี่เอ็มช่วยมากกว่าไม่ค่อยได้อะไรก็จะแบบบ่นๆนิดนึงเวลาแบบทำอะไรไม่ค่อยได้แต่ก็มันก็โอเคนะที่พี่บ่นเพราะถ้าพี่ไม่บ่นแต่ก็ไม่ได้ มันก็ไม่เป็นไรหรอก
อ่ะ V4
ไม่น่าจะค่อยมีนะครับแต่ ผมเจอกลิ่นตัวมั้งวันนั้นวันเดียว
อ่ะได้ก็ถือต้องถือเป็นข้อเสียของเรา กลิ่นตัว
เวทีแล้วมันเหงื่อออก
แก้ตัว
กลิ่นตัวอ่ะโอเคแล้วอะไรอีก มีไหม มีไหม V5
ผมไม่มีครับนึกแล้วไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีครับ
ไม่เห็นอะไรที่เป็นข้อเสียของเอมเลย V6
ไม่มีครับ
ผมก็ยังไม่เห็นครับคือยังไม่เคยเจอกับตัว
ไม่เคยเจอกับตัว
หมายถึงว่าก็ยังไม่ หมายถึงว่ายังไม่เคยเจอในมุมที่มันไม่ดีครับ
อ่ะ V8
ครับก็ของปูนจะมีที่ตกใจครั้งหนึ่งก็คือตอนที่ตอนนั้นซ้อมรวมกัน ตอนที่ซ้อมรวมกันแล้วก็อยู่ดีคือเหมือนกับว่าขาดน้ำขาดหมวยมันตอนนั้นจำไม่ได้ขาดใครบ้างอะประมาณ 2-3 คนอะไรเงี้ยอยู่ดีคือก็กว่าทุกคนจะรวมตัวกันก็นานใช่ไหมแล้วเหมือนแบบเอมมาเป็นคนที่3ก็คือมีเขากับพี่เมย์นั่งอยู่ แล้วก็เอมเป็นคนที่3ก็เอมก็นั่งรอนานแล้วเหมือนกันแล้วแบบคือทุกคนก็รอกันแหละแต่แบบบางทีมันอาจจะเป็นเพราะเราเอมอาจจะเป็นคนอารมณ์ร้อนนิดนึงก็เลยแบบวีขึ้นมาแบบเอ้ยมันจะซ้อมไม่ซ้อมไม่ซ้อมไม่ซ้อมนะจะไปซ้อมของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็แบบตกใจก็แบบบางทีมันอาจจะแบบดูน่ากลัวนิดนึงแบบอารมณ์ร้อนตกใจแค่นั้น
ก็คือสรุปคือ เอมอาจจะมีอารมณ์ที่ ใจร้อนรุนแรงในบางครั้งโดยที่ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย
ใจร้อนนิด ครับ
ถือเป็นข้อเสียของเขาอ่ะ V9
ก็ ไม่เห็นอะไรมากนะส่วนมากก็คงเห็นแบบพี่เอ็มชอบทำหน้านิ่งๆหน้าดุๆอะไรเงี้ยบางทีพี่เอ็มแบบก็มีบ่นๆมีใจร้อนบ้างอะไรนิดหน่อยแต่ก็คือมันก็ไม่ได้มากอะไร
ผมจะเหมือนกับพี่ปูนเฉยๆไม่มีอะไรมากแค่นั้น
ชิว
ผมไม่มีแบบแค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวกัน เพราะเห็นสีหน้าแบบออกแบบเฮ้ยโมโหอะ
เออวันนั้นโมโห
หงุดหงิดอะเวียงอะอะไรแบบเนี้ย
พี่เขาบางอย่างคล้ายๆหนูก็เลยเข้าใจแต่ตอนแรกเหมือนมีแบบ
คล้ายยังไงบอกมาด้วยสิ
อย่างถ้าสมมติหนูเป็นคนที่ไปรอคนที่สามเนี่ย แล้วไม่แบบวันนั้นหนูเข้าใจวันนั้นหนูก็โมโหเพราะว่าขนาดคือหนูเข้าไปคนสุดท้ายเพราะหนู ทำธุระส่วนตัวอยู่ในห้องน้ำ คือหนูตอนนั้นหนูก็ช้าด้วยแต่ว่าพอหนูเข้าไปแล้วพอทุกคนยืนปุ๊บ ไม่มีไมค์ไม่ถือไมค์ ถือไมค์บ้างบางคนอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบอ้าวรู้เปล่าต้องซ้อมเพลงธีมอะไรอย่างเงี้ยไมค์ก็ไม่ถือแล้วยิ่งคือหนูเห็นแค่ไมค์อย่างเดียวหนูยังโมโหเลยในขณะที่พี่เอ็มแบบลอยตั้งนานแล้วถ้าหนูเป็นคนลอยตั้งนานแล้วเห็นไม่ถือไมค์อีกรองเท้าก็ไม่ใส่อีกหนูก็จะแบบ เราจะทำท่าเป็นจริงจังกันทำไมอะ อะไรอย่างเงี้ยนั้นหนูเข้าใจเลยว่าโมโหเพราะอะไรแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่พี่เขาไม่หนูบอกพี่เขาไปว่าพี่เอ็มมีอะไรก็ คือเราเข้ามาปกติเราจะแจมกันทุกคนแต่พี่เอ็มก่อนหน้านี้จะแบบ
นิ่ง
ใช่หนูก็บอกพี่เอ็มเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยกันดีจะได้สนิทกันอะไรอย่างงี้คือตอนนี้พี่เขาก็โอเคแล้ว ก็เลยตอนนี้ก็ไม่มีอะไร
และเอมล่ะคิดว่าข้อเสียของตัวเองคืออะไร
เอ็มก็เป็นคนแบบใจร้อนนะคะบางทีแบบเหมือนแบบวันนั้นอะอารมณ์เสียเพราะเหมือนเราเอ็มอาจจะไปซ้อมเต้นเพลงธีมเลยเอ้ยเพลง TikTok แล้วเอ็มก็เพิ่งตื่นแล้วก็แบบเร่งเพื่อแบบเหมือนไม่อยากให้คนอื่นอะรอเอ็มเอ็มก็เลยไปก่อนไม่ซ้อมเพลงกับจันก็ไม่ซ้อมก็ไปอะไรเงี้ยแล้วก็พอไปถึงปุ๊บก็ไม่มีใครมาเลยเอ็มก็อ้าวเอ็มก็เลยหลับ ปุ๊บทุกคนก็เอามาแล้วเอ็มก็ตื่นขึ้นมาโอเคจะซ้อมแล้วก็ไปยืนหยิบไม้แล้วก็ ไม่มีใครมา มาถึงปุ๊บก็ยืนคุยยืนเล่นยืนอะไรอย่างเงี้ยพอพี่เมย์จะเปิดเพลงเปิดไฟก็ต้องปิดเพราะไม่มีใครพร้อมเลยอย่างเงี้ยเอ็มก็เลยบอกนี่จะซ้อมไหมถ้าไม่ซ้อมเอ็มจะไปซ้อมเพลงเอ็มแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือวันนั้นอะหงุดหงิดค่ะแต่ปกติข้างนอกเอ็มก็จะเป็นคนอารมณ์ร้อนแต่ตอนนี้ก็พยายามให้มันแบบเย็นลงเพราะเราอยู่กับคนหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็พยายามปรับตัว
ซึ่งถามพี่นะพี่ว่ามันไม่ใช่ข้อเสียนะ ถูกปะจริงมันเป็นข้อดีของเอมมากกว่ามันไม่ใช่ข้อเสียข้อเสีย ของเอมที่ปูน mention มาอันนึงคือปูนตกใจเพราะว่าเป็นคนเสียงดังแล้วเวลามีอารมณ์ขึ้นมาเนี่ยมันเก็บเสียงไม่ได้มันปุ้งออกมาเนี่ยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยมันคือแบบว่านึกออกไหมว่ามีอะไรฉันก็เปิดแพลตขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นข้อที่เขาตกใจที่เขาคิดว่าเป็นข้อเสียแต่พี่คิดว่าเท่าที่ทุกคนพูดมานั้นมันคือข้อดีมากกว่าคือเอมมีความกระตือรือร้นที่จะไปซ้อมแล้วก็รีบรีบรีบที่จะเตรียมตัวให้พร้อมถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ไหวแล้วยังง่วงนอนอยู่หรืออะไรก็ตามแต่คนอื่นเนี่ยเฉื่อยชาหรือช้าเกินไปอะไรแบบนี้พี่คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่า แต่ถ้าถามพี่ว่าข้อเสียของเอมมีอันหนึ่ง คือเอมระเบิดในสิ่งที่งั้นๆแหละก็ไม่ควรระเบิดแต่บางอย่างเอมต้องพูดบ้าง แต่เอมก็ไม่พูดของบางอย่างที่ต้องพูดกับนิ่งเก็บเงียบไว้ไม่ต้องพูดพี่มีความรู้สึกว่าการอยู่ในบ้านเนี่ยบางทีอ่ะอย่างที่บอกอ่ะเราต้องเป็นกระจกเงาให้กันและกันบางทีเอมต้องพูดเลยวันนั้นว่าพี่มารอนานแล้วแต่ทำไมพวกเธอถึงยังแบบว่าดู ไม่กระตือรือร้นที่จะมาซ้อมอันนี้คือสิ่งที่ต้องพูดสิ่งที่ต้องพูด ซึ่งพี่ถือว่าอันนี้คือข้อเสียของเอมเท่าที่พี่เห็นคือ ไม่พูดในสิ่งที่ควรจะต้องพูด อันนี้คือข้อเสียโอเค นอกนั้นก็ไม่มีละทุกคนก็หมดแล้วใช่ไหมหมดเวลาพอดีดีมากเลยรักษาเวลาเลิศอ่ะ มี